อันนี้ผิวเขาไม่สวยนะ แต่เราว่ายังไงก็อร่อยอะ แล้วก็จิ้มเข้าไปที่ตูดเขาด้วย ค่อยๆแซะ ค่อยๆเลาะเนื้อเขาออกจากเม็ดนะคะ โอเค น่าจะได้อยู่ไหม ได้ แต่ก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเล็กไป แล้วก็ถ้าเม็ดเขาใหญ่อะ มันออกมาไม่ได้ แล้วผิวมันแตก มันก็บ่งามนะ ว้า ก็ไม่ได้ทำขายอะเนาะ ก็เลยแบบว่า ถ้าเซียนนะแบบ เสร็จฉัน <laughs> จะไปนั่งขาย ดู เห็นไหม มันกินได้ มันไม่มีรอยข้างในเลย ต่อไป ผิดถุงอะ ตัดขั้วออกให้เยอะหน่อย เพราะว่าเม็ดเขาออกมาไม่ได้ อันนี้ก็เยอะไป นี่นะคะ แล้วก็มันจะรีบไม่ได้นะ จริงๆเขาจะบอกว่า มันเป็นการฝึกสมาธิ เพราะว่าหนึ่งเราต้องดูมีดก่อน ของมีคมเห็นไหม โห งามปล้ำเปลือเห็นไหม แล้วดูเม็ดที่ออกมา เนื้อติดน้อยมากจริง หวานล้ำเหลือเกินแม่คุณ อันนี้ตัดขั้วเป็นน้อยเกินไป กลายเป็นว่า อันนี้คงจะแกะกินเองแล้วแหละ 3 ลูกเนี่ย ก็จะไม่แกะ ไม่อะไรนะ ไม่ปอกเปลือก เพราะว่ารู้ละว่าเปลือกมันกินได้ กรอบ แช่เย็นนะ แล้วก็คว้านเม็ดเสร็จ ใส่กล่องเข้าตู้เย็น แล้วก็เอามากิน หูดู แม่เจ้าประคุณรุนช่องของพี่ เธอช่างสวยงาม เนี่ย เห็นไหม แล้วก็ตัด แล้วก็แต่งเขาแบบนี้ ถ้าเราทำแบบเนี้ย จะเสียดายเนื้อไหม โอ้โห ห้อยตองแต่ง แกะใส่จานนี่คือกินเอง ขอแบบไม่ส้มจี๊ดๆมาก เพราะว่ามันจะได้เปรี้ยว ไม่กินหวาน แต่ชอบกินเปรี้ยวใช่ไหม แล้วก็ เนี่ย มันเหมาะกับเรามาก เพราะว่าฝึกสมาธิ ปกติเป็นคนโวยวายใช่ไหม แล้วก็พออยู่กับงานที่ใช้ของมีคม แล้วก็ ต้องตั้งสติแบบเนี้ย เลิศมาก กินเอง อันนี้คือจอง deserve แล้วก็ขออีกลูกหนึ่งก่อน ทีแรกว่าจะกินสามลูก สี่ลูกแล้ว นี่ห้าลูกแล้ว มันแบบว่า เดี๋ยวเราจะไปเอามีดมาแล้ว มีดปอก เห็นไหมว่าถ้าใจร้อนเมื่อกี้ ปลายมีดโผล่ละ เพราะว่ามันจิ้มเนื้อ แบบดู มันแทบไม่ต้องใช้แรงอะไรเลย ถ้าเราอะเอาเนื้อเขาออกได้ทุกส่วนจากเม็ดร่อนเลยอะ ห้าลูกนี้กินเองนะ กินอันที่เนื้อไม่สวย ขอเอาออกได้ไหม ได้ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ กินเอง เดี๋ยวกินดอกกระดอก ดอกเกลือเลย หวาน